อะเลือกอะเลือกอะเลือกปูปูอะเลือกอะเลือกอะเลือกมันก็ไปเที่ยวไหนมาก็จะมันสนุกมันสนุกแล้วมันอ้วนอ้วนเนี่ยอย่ามันน่ะแล้วอ้วนอ้วนนั่นน่ะมันอ้าอ้าอ้า อย่ามันมีความสุขหลาย
กูละนาย
ก็เดี๋ยวมันก็ลูกปู มันไม่ใช่ลูกคนอื่น เขาเอามันไปแล้วมันก็คิดถึงแต่ปู
กูละนาย
แต่มันคิดถึงปูปูหลายหลายแล้วมันก็จะเต้นกังนัมสไตล์ มันจะเต้นแล้วมันโชกโชกแล้วก็มันเตะเตะ แล้วมันอากืออากือ อากืออากือเร็วอากืออากือเตะเตะเลยเตะเตะเตะกะเตะกะเตะกะเตะอากืออากือแล้วขี้แตกแตกเลยทีนี้นะปวดขี้ลูกปวดขี้แล้วเลย
โอ้ กูละนาย
ปวดขี้เราปวดขี้ ไม่ขี้ทั้งวันเลย สงสารผมหน่อยผมปวดขี้ก็ไม่ให้ผมขี้ เอาแต่ผมไปเอาแต่ผมเล่น ผมปวดขี้จะตายแล้วก็ไม่ให้ขี้ไม่ให้อื้อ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 เลย มีแต่คนมาหยอกผม เอามาเต้นผมให้ผมเต้นกังนัมสไตล์โชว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 ์ โชว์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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย